เป็นเบาหวานครับ นี่ก็บันทึก vlog ไว้เนาะ นี่น่าจะเป็น vlog ที่สอง ที่จะเก็บไว้สำหรับเบาหวาน ตอนแรกผมเป็นเบาหวานเมื่อปีที่แล้วน่าจะประมาณช่วงเดือนที่มันออกอาการหนักๆจะช่วงพฤษภาเนี่ย เพราะว่าตอนนั้นผมทำงานอยู่ อยู่ที่ริมโขงที่อำเภอบ้านแพงนครพนม ผมนั่งเขียนโปรเจกต์อยู่ริมโขงคนเดียวแล้วมันจอมันเล็ก มันก็มองไม่ค่อยเห็น เรียกเข้าใจว่าน่าจะเป็นเพราะเราทำงานตรงที่มืดหรือเปล่า แต่ผิดสังเกตที่กินน้ำเยอะมาก วันหนึ่งน่าจะมีสิบลิตรได้มั้งครับ ข้าวไม่กินน้ำหนักมันก็ลดเร็วมากอย่างนี้ แล้วก็เป็นแผลตรง โทษนะครับ เอาแผลตรง ตรงกระเจียวอะ แล้วมันก็ไม่หายสักที เราก็เอ๊ะมันเป็นอะไรวะ เราเป็นเชื้อราหรือเปล่า ก็ไม่ใช่ มันเป็นแผลรอบเลยนะครับ แล้วมันก็แสบอาบน้ำแสบมากๆ เป็นอยู่หลายเดือนมากๆ จนสงสัย เอ๊ะ เราเป็นอะไร หลังจากนั้นก็ผิดสังเกตที่เราฉี่แล้วมดตอมเยอะ จนเมียทักว่า เอ้ย เธอเป็นเบาหวานหรือเปล่า หลังจากนั้นเริ่มศึกษาดู เออ มันใช่ทุกข้อเลยนี่หว่า แล้วก็ช่วงนั้นก็ยังทำงานหนัก เดินทางไปไหนมาไหนแล้วมัน บางทีมัน การขึ้นรถลงเรือแล้วอากาศมันเปลี่ยนเร็ว วันนั้นที่ไปวิ่งสสวไอสันเนี่ยแบบเกือบตายที่นครพนม ช็อก มันลุกไม่ขึ้น นอนอยู่ร้านมันลุกไม่ขึ้น กว่าจะลุกได้ หลายชั่วโมง ก็จะพยุงตัวกลับไปถึง ถึงที่ที่บ้านที่ริมโขงได้ที่ท่าเรือ ก็หนักหนาอยู่ แล้วก็ไปนอนซมอยู่คนเดียวทั้งคืน พักอยู่คนเดียว ก็ถือว่าเป็นอีกช่วงชีวิตหนึ่งที่ ที่หนักหนาอยู่ครับ สาม สี่ สี่ ห้า เดือนที่นั่นคนเดียว หลังจากที่วิ่งคนเดียวแล้วทุกคนก็ถอยออกไป แล้วจนมาตุลาคือเราจับติด อีกัญชาจับติด เซ็นสัญญาน้ำปลาร้าได้ เซ็นชาชงได้อย่างเงี้ย ก็วิ่งกันอีก สองสาม เดือน หลังจากนั้นก็ธันวาก็หายกันไปอีกแล้ว เพราะว่ามันทำเงินไม่ได้ ก็ไม่เป็นไร แต่ในส่วนของ เอ่อ น้ำตาลตอนนี้ แต่ผมมากินชาเนาะ ชา ซี บี ดี ชาชงนะครับ ที่ทำร่วมคุณหมอ ก็เหลือเชื่อนะครับ กินเดือนครึ่งจากน้ำตาล สี่ร้อยหกสิบหก เหลือ หนึ่งร้อยสามสิบ คอเลสเตอรอลจาก สามร้อย กว่า เหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ได้ตรวจได้มีใบเอกสารจากโรงพยาบาลก็ อืม อันนี้ก็เลยเป็นที่มาที่เป็นแรงบันดาลใจจาก จะทำช่องเบาหวาน เพื่อให้คนรู้ว่าจริงๆเบาหวานมันมีวิธีการลดน้ำตาลได้นะ เออ แล้วก็ทำให้ร่างกายเรากลับมาได้จากที่หมอบอกหมอจะกลับมาไม่ได้ เพราะมันเป็นแรงแล้วมันน้ำตาลมันลงไตแล้วมันมันเริ่มมีไขลงไต เขาบอกโอกาสที่ผมกลับมาได้คือ ห้าสิบห้าสิบ อืม แต่ผมก็ทำแค่เดือนกว่าผมก็กลับมาได้ ผมก็เลยจะทำช่องนี้มา
พัน vlog ตัวเองนะครับ
เพื่อมาเป็น เป็นวิทยาทานเนาะ แล้วก็ผมเชื่อว่าคน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในประเทศนี้เป็นเบาหวาน อืม ตอนที่อายุมากขึ้นจะเป็นเบาหวาน ก็ เดี๋ยวเราคงเป็นเพื่อนกันต่อไปนะครับ ผมก็อยากจะสร้างกลุ่มเล็กๆ ที่คนเป็นเบาหวานเนี่ยก็มาแชร์ความรู้กันนะครับ แล้วก็มาแชร์ว่า เอ๊ะ ใครทำอะไรกินอะไรมันดีขึ้น แล้วต้องทำยังไงนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ที่ผมกำลังขมักเขม้นอยู่คือ เออ ผมอยากจะเขียนแอปขึ้นมาใช้เองเวลาที่ผม วันนี้ผมกินอะไรไปบ้างเงี้ย มาช่วยจดนะครับว่า เออ มัน มันกินไปแล้วมันแคลเกินไหม โดยที่หมอเขาบอกเน้นเรื่องทัพพีเป็นหลัก ผมก็เลยพยายามจะเอาทัพพีมันเป็นตัวนับ ว่ากินข้าววันนี้สามทัพพี อ้าว อดแล้วกินอย่างอื่นไม่ได้เลยนะ เหลืออีกหนึ่งทัพพีกูกินกลับได้อย่างเงี้ย ก็คงดีกว่าไม่เขียนได้ขนาดไหนนะครับ เพราะว่าไม่ได้เขียนมา ยี่สิบ ปีแล้วนะฮะ แต่ก่อนเคยเขียนสมัยเป็นพวก อ่า Fox แปด อย่างเงี้ย Visual Fox แปด เขียนพวก เอช ที เอ็ม แอล พวก เอ่อ JavaScript พวก Ajax มาก่อน ก็พอเรารู้ logic อยู่อะเนาะ วิธีเขียน logic ซึ่งภาษาไหนก็ logic ก็น่าจะคล้ายๆกัน ก็เพื่ออะไรฮะ ก็ตกงานแล้วไม่ได้ทำอะ <laughs> เออ ก็ลำก็จะทำนี้เล่นๆไปก่อนเพื่อต่อยอดรายได้ แล้วก็อยากจะดันชาเนาะ อยากจะทำชาเราให้กลุ่มเล็กๆที่เราเป็นเบาหวาน แล้วตอนนี้ก็มีคนกินแล้วดีขึ้นเยอะอย่างเงี้ย กินกันแล้วได้ประโยชน์ในกลุ่มเล็กๆของเรา แค่นั้นพอนะครับ ไม่ได้หวังอะไรใหญ่โต นี่ก็เป็น วีล็อก ที่บันทึกไว้ครับ ใครเข้ามาดูก็เผื่อเผอิญเข้ามาดูก็เม้นไว้เนาะ ใครเป็นอะไรยังไงคุยกัน เพราะว่าเราจะได้เป็นครอบครัวเดียวกัน ครอบครัวเบาหวาน <laughs> ครอบครัวเล็กๆของพวกเรา โอเคครับ